ที่ดินตรงนี้นะครับบอกได้เลยว่าติดถนน2ด้านนะครับ ด้านหน้าคือถนนลาดยางแบบนี้เลยนะครับ สวยงาม แล้วก็ด้านข้างนะครับเป็นถนนลูกรังซึ่งเป็นถนนสาธารณะนะครับ
และตามแคนมาดูที่ดินเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับช่อง Can Samart ที่ดินสวยทำเลทองเช่นเคยนะครับก่อนชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้แคนด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับแล้วก็วันนี้นะครับแคนจะบอกว่าแคนอยู่ที่พิกัดอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีครับตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่แคนจะมารีวิวที่ดินเนื้อที่ทั้งหมด3ไร่นะครับตรงนี้เป็นกม.7นะครับเป็น เลียบคลอง10ฝั่งตะวันตกนะครับที่ดินของเราอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็จะบอกว่าที่ดินตรงนี้ครับ เป็นที่ดินที่ อยู่ติดถนน2ด้านเลยครับด้านหน้านะครับติดถนนลาดยางนะครับแล้วก็มีน้ำก็คือคลอง10ก็คือฮวงจุ้ยดีมากๆเพราะว่ามีน้ำอยู่หน้าแปลงนะครับส่วนด้านข้างเนี่ยครับเป็นถนนลูกรังซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นถนนสาธารณะนะครับเดี๋ยวแคนจะพาไปดูป้ายว่ามันสาธารณะจริงๆหรือเปล่าแล้วก็ ซอยตรงนี้ครับเป็นซอยเทศบาล 11/2 นะครับหรือซอยเจริญทรัพย์นะครับตรงนี้อยู่ที่พิกัดหมู่ 5 ตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีครับเดี๋ยวแคนจะพาไปดูหน้าแปลงที่ดินก่อนครับเดี๋ยวตามมาเลยครับ เนี่ยครับหน้าแปลงที่ดินยาวมากๆเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่แบบว่า3ไร่นะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูข้างๆที่ดินนะครับอันนี้ที่ดินเป็นถนนลูกรังอย่างที่บอกเป็นถนนสาธารณะนะครับ ก็ตามแคนมาเลยครับ หน้าแปลงไม่ต้องเป็นห่วงนะครับมีเสาไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงเรียบร้อยเพราะว่าตรงนี้เป็นแหล่งชุมชนพื้นที่สีชมพูนะครับอันเนี้ย พื้นที่ ย้ำอีกรอบว่าจำนวน3ไร่ หน้าแปลง จากท้ายหน้าแปลงไปถึงท้ายแปลงเนี่ยยาวมากๆจนสุดลูกหูลูกตาตรงนู้นเลยครับแล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยเป็นถนนสาธารณะจริงๆถนนลูกรังเดี๋ยวให้ดูป้ายนะครับ
นะครับเป็นโครงการก่อสร้างของเทศบาลตำบลหนองเสือซึ่งแปลว่ามันเป็นสาธารณะนั่นเองครับ
ที่ดินตรงนี้อย่างที่บอกเป็นพื้นที่สีชมพูเป็นที่ดินชุมชนนะครับเป็นแหล่งที่ดินที่ใกล้กับแหล่งชุมชนมากๆไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าฝั่งนู้นนะครับและก็บริษัทของเราบริษัทศรีรัชนาเรียลเอสเตทนะครับอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้มากนะครับอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับแล้วก็มีโรงพยาบาลโรงเรียนตลาดเซเว่นโลตัสอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยนะครับแล้วก็เดินทางไปประมาณ1กิโลก็เห็นแล้วครับแล้วก็ที่ดินตรงนี้นะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับซึ่งดีมากๆสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยากซื้อที่ดินตรงนี้นะครับเรา มีให้ผู้ชมซื้อได้ทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับสำหรับเงินผ่อนนะครับ ดาวเพียงแค่ 50,000 บาทเท่านั้นเองครับ และแปลงนี้เราอนุญาตให้ผ่อนได้นานถึง 5 ปีเลยครับ และก็อีกอย่างหนึ่งถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจซื้อเงินสดนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ วางดาวเพียงแค่ 100,000 บาทเท่านั้นเองครับ ส่วนที่เหลือนะครับชำระกันที่กรมที่ดินก็ได้ครับ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้ครับ เป็นโฉนดครุฑแดง ชัดเจนโปร่งใส เดี๋ยวเราไปชำระกันหน้ากรมที่ดินได้เลยครับ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถติดต่อแคนได้ที่เบอร์ 0869261451 นะครับ หรือจะติดต่อผ่านทางช่องทาง LINE หรือ Facebook QR Code แบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ